เดี๋ยว บอกเลขบัญชีมาก็ได้เดี๋ยวผมจดจดให้ ร้านนะครับพี่
กูเป็นตำรวจตชด มึงรู้เลยไหม
ครับ
เออมึง มึงตายโหงกูบอกเลยเนี่ยมึงสาบานใจนี้เลยไหม
ครับผมทำงานเลย
เออแม่ขอมึงอายุกี่ปีกูอายุกี่ปีมึงรู้ไหม
ครับ
เจ็บแม่เจ็บทำไมมึงนะ
ก็พอแกวนเบียร์เก้านะพอเบียร์เก้าปุ๊บแกว่าเออ เบียร์เต่านี้น้องเออปีผู้หญิงเล็กนะปีว่าเบียร์เต่านี้อันปีมาปลินไม่น้องเออเบียร์เต่านี้นี่เรื่องว่าปีปลินใจเรื่องว่า ซึ่งกับผมว่าปีผมยังไม่ได้เร่งว่าปลินเลยผมไม่ได้เร่งเรื่องที่ว่าปีจะปลินเลยสักคำผมไม่ได้เร่งเลยซึ่งกับแกผู้ชายจริงตัวรับไปปี ซึ่งกระด่าผมเลย มึงไง ว่า
ของตำรวจตชดที่เราพูดแบบนี้เพราะว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทลุงมีพ่อหนุ่มส่งพัสดุขี่มอเตอร์ไซค์เอาพัสดุจะไปส่งคุณผู้ชมลองดูกล้องวงจรปิดก็ดูปกตินี่แหละมีพัสดุพ่วงติดสองข้างของมอเตอร์ไซค์เข้าไปเสร็จปั๊บหมาเห่านิดหน่อย บีบแตรเรียกปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่น่าจะเป็นลูกชายมั้งอายุเด็กอยู่เลย เดินมาแล้วก็มาพูดคุยบอกพ่อไม่อยู่เอาพัสดุมาฝากไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวให้พ่อเนี่ยโอนเงินให้ค่าพัสดุคือหนึ่งร้อยแปดบาท
เก็บตังค์เลยเป็นบาทแต่เก้า เดี๋ยว เดี๋ยว มีบอกเลขบัญชีมาก็ได้เดี๋ยวผมจดจดให้ ร้านนะครับพี่
ร้อยแปดบาท เลือกตัวให้แกหุ่นนะน้อง
มันมันพวกไอ้เกี่ยวหุ่นอะไรครับ
ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางคุณวศินซึ่งเป็นพนักงานส่งพัสดุก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับหลังจากนั้นโทรไปแล้วก็สอบถามเรื่องเงินหนึ่งร้อยแปดบาทจากตำรวจที่เขาบอกว่าเป็นตำรวจตชดด้วยพี่โอนเงินหรือยังเพราะเดี๋ยวผมเนี่ยต้องปิดยอดส่งรายงานกลับเข้าทางบริษัทปรากฏว่าสิ่งที่วศินต้องเจอนะฮะคุณผู้ชมลองดูตอนที่โทรไปคุย
กูบันทึกเสียงมาแล้ว ตั้งแต่กูเล่นหัวเบรกกู กูเป็นตำรวจไกลเลย
ครับพี่
กูเป็นตำรวจตชด มึงรู้เลยไหม
ครับ
เออมึง มึงตายโหงกูบอกเลยเนี่ยมึงสาบานใจนี้เลยไหม
ครับผมทำงานเลย
เออแม่ขอมึงอายุกี่ปีกูอายุกี่ปีมึงรู้ไหม
ครับ
ทำไมมึงนะ ไม่ได้สิบสามลักมึงนั่นกูโรเพลงอยู่ตรงไหน มึงอย่าเออไอ้ กูไม่ตำรวจหรอก
แกบอกแกเป็นตำรวจตชดคนละรุ่นกับมึง ขออภัยนะฮะแกพูดแบบนี้จริงๆเงินหนึ่งร้อยแปดบาทแพงกว่ากระสุน ลูกกระสุนปืนกูเนี่ยนัดละสิบบาทแพงกว่าไม่เท่าไหร่ทำไมต้องโทรมาทวงขนาดนี้เอาวศินเขาก็ทำตามหน้าที่หลังจากนั้น เราก็ได้ไปพูดคุยกับวศินด้วยวศินบอกผมตกใจยังกังวลอยู่เลยห่วงเรื่องความปลอดภัย
ก็พอแกหุ่นเบียร์เก้านะพอเบียร์เก้าปุ๊บแกว่าเออ เบียร์เต่านี้น้องเออปีผู้หญิงเล็กนะปีว่าเบียร์เต่านี้อันปีมาปลิ้นไม่น้องเออเบียร์เต่านี้นี่เรื่องว่าปีปลิ้นไรเรื่องว่า ถึงกับผมว่าปีผมยังไม่ได้เร่งว่าปลิ้นเลยผมไม่ได้เร่งเรื่องที่ว่าปีจะปลิ้นเลยสักคำผมไม่ได้เร่งเลยถึงกับแกผู้ใจจริงตัวรับแบบนี้ ถึงกับด่าผมเลย มึงไง ว่าใจไม่หุ่นเอ้ยกูมาปลิ้นไม่มึงเบียร์เต่านี้ มึงกันนะกูไม่อยู่บ้านมึงกลัดมามากูปล่อยกูให้ไปตรงบันเต็งป่าป่าอยู่กูยังไม่หวาได้มึงเลยเพราะว่าครับปีผมไม่ใจหวาได้ที่ครับปุ๊บ มึงเนี่ยว่าครับผมก็ลุดเลยอ่ะพี่อย่างว่าผมก็ลุดเลยผมก็ว่า มึงเป็นเคยมาได้กูไอ้แบบนี้นะพี่นะผมก็ว่าเออเป็นมาด่าผมเฉยปุ๊บปุ๊บก็เกด่าด่าผมก็ปุ๊บวางไปพี่พอผมวางไปปุ๊บไกอีกสักพักนึงอ่ะเกตู้มาการเนี่ยผมว่ามันไม่จ่ายเลยผมตู้มาปุ๊บ แกมันจะเล่งดีอ่ะพี่แกว่าอะโหลน้องไปจะด้วยผมว่าครับพี่เออผมมันนะ เออน้องปีเบียร์ตะวันมาเป็นไม่มึงเป็นก้อยมาด่ามึงเบียร์ตะวันก็แกด่าผมตามในคลิปเลยอ่ะพี่ครับ
คือพนักงานเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขานะ
โอ้ อ๋อ
คือโอนไม่โอนเขาก็ถามแค่นั้นแหละว่าโอนหรือยังจะได้ปิดยอดอาจจะได้รายงานข้อมูลเข้าบริษัทเจอแล้วนะคะคุณถาวรเจ้าของพัสดุ
ครับ อืม
ออกมาขอโทษพนักงานคนนั้นค่ะบอกว่าตอนนั้นตัวเองทำไปเพราะว่ามีอาการมึนเมา
อื
ก็อยากจะน้อมรับผิดแล้วก็ขอโทษด้วยที่พูดรุนแรงเกินไป
ม
ผมใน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 สิ่งที่ผมได้ ได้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 พูดไปแล้วเมื่อคืนนะครับ คือ ผมก็ยอมรับนะครับผมผมมีความผิดพลาดตรงนั้นนะครับ
อืม
ผมก็ อยากฝากขอโทษน้องเขาด้วยนะครับ ว่าถึงน้องก็ไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรนี่ครับน้องก็ทำงานปกติไปนะครับ
ไม่นี่อยากคุยกับน้องนี่มันว่า
ไม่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  คือผมไม่ได้คิดอะไรคือผมถือแบบนี้ผมถือว่าเรื่องมันจบไปแล้วมันคือมันก็จบใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าแต่ว่ามามาผูกพันได้ไม่ใช่รบร่าอากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เขาก็เป็นคนดีก็ไปชมเขาอยู่ประจำแต่ว่าคือมันโดยด้วยอารมณ์นะครับด้วยอารมณ์
คือคุณลุงแกก็บอกแกก็ไม่มีอะไรค้างคาไม่ต้องกลัวไม่ได้จะทำอะไรวันนั้นน่ะอาจจะแบบดื่มมาแล้วก็เมาด้วยเราก็ตรวจสอบกับทางต้นสังกัดนะฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าเป็นตำรวจตชดจริงแต่เป็นอดีตแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ท่านเคยเป็นครูโรงเรียนตชดแล้วก็ออกจากราชการมาได้ประมาณเจ็ดปีตอนนี้ก็คืออยู่บ้าน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตำรวจตชดที่ประจำการอยู่ตอนนี้คือเกษียณแล้ว
อืมแต่ว่ายอมรับผิดนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วตอนนั้นแกบอกว่าแกเมาแกก็เลยพูดไปอย่างนั้น
ครับ อ๋อ
แต่พนักงานเขาก็ตกใจนะคะ
เขากลัวสิเพราะเดี๋ยวต้องขี่ไปส่งอีกเนี่ยเออ
ใช่ใช่เจอคำพูดข่มขู่แบบนี้
เออ
น้องโทรมาอีถามเรื่องที่ว่าเขาเขาแชร์กันอยู่ในโซเชียลอะค่ะเรื่องที่ว่าพี่ไปด่าพนักงานตรงของอะค่ะถามว่าพี่อันมีมีเรื่องอะไรที่จะชี้แจงบ้างไหมคะเรื่องในกรณีเรื่องนี้
อ่าปีก็ไม่ชี้แจงฟันเสียงโทรศัพท์ได้ไหมคะเพราะว่า
เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะไปที่บ้านนะคะปีบ้าน
ไม่มาที่บ้านค่ะปีไม่รับเข้าบ้านค่ะ
ถึงจะไปที่ไหนได้มั้งอะพี่
อ่าน้องอยากคุยที่ไหนคะ
น้องอยากคุยที่ไหนเอาที่พี่สะดวกเลยค่ะน้องได้ทั้งเพ
ซึ่งปีปีเสียงค่ะฟังนะคะปีอยากคุยพร้อมกันกับผู้เสียหายน้องก็จริงๆไม่มีใครเสียหายเราก็เสียหายเพราะตากันปีได้โอนแล้วแต่ว่าปีเห็นคลิปแล้วอ่าปีจะชี้แจงเอาตามความจริงค่ะปีก็ไม่เข้าข้างไม่ลูกด้วยเพราะว่าพวกปีเมา
ค่ะถึงที่นี่
ตอนที่พวกปีดูด่าไปพวกปีเมาถึงน้องเขาก็ได้ยินอยู่ว่าปีบอกว่าหยุดต่างสองคน
ค่ะ
ที่ปียังไม่ชี้แจงค่ะปีมีงานน้องวันนี้ปีมีงานก็บอกว่า
โอเคโอเคค่ะพี่